เอานะครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนดาวน์โหลดเกม Kamen Rider นะฮะผมไม่รู้นะฮะว่ามันเป็น Kamen Rider อะไรคือผมก็อยากจะมาแนะนำไงคือน้องๆขอมาว่าพี่ขอเกมมันๆหน่อย ผมก็เกมนี้ถือว่ามันพอสมควรนะ แต่ว่ากินพื้นที่ประมาณ 800 MB นะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเค ก่อนอื่นให้คุณเข้าไป store ไปดาวน์โหลดแอป MEGA แล้วก็ล็อกอินให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะ ถ้าใครล็อกอินไม่เป็นก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะฮะ คือไปหาค้นหาวิธีการล็อกอินได้นะ แล้วก็แอป PPSSPP คือผมจะให้ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ มันเป็นของเวอร์ชันดีอะครับ เวอร์ชันนี้มันต้องซื้อเอา แต่ว่าถ้าคุณดาวน์โหลดลิงก์ของผมมันดาวน์โหลดฟรีนะฮะ นี่แอป PPSSPP Gold อะไรสักอย่างนี่แหละนะ โอเค เข้าลิงก์ของผมเลยนะ เข้าลิงก์ดาวน์โหลดเกม Kamen Rider ของผมเลยนะ มันจะเป็นไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ ให้คุณดาวน์โหลดไปนะฮะ กดเข้าลิงก์มันแล้วมันก็จะเด้งเข้า MEGA ครับ MEGA แล้วก็ให้ทำการเลือกว่าคุณจะเซตไฟล์เกม Kamen Rider ไว้ตรงไหนนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดเสร็จประมาณ 800 MB นะฮะ 800 MB ดาวน์โหลดเสร็จก็เข้า PPSSPP Gold ได้เลย เดี๋ยวเข้าไปให้ดูกันเลยนะ โอเค เข้ามาเสร็จ คือมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่นะ ให้คุณ กดกลับหรือกดมาหน้าแรกอื่นๆเกมอื่นๆตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าหน้าแรกก็ได้นะฮะมันจะมาตรงนี้นะแล้วก็ให้คุณทำการเลื่อนหาที่คุณเก็บไว้อะครับ ที่คุณดาวน์โหลดไฟล์เกม Kamen Rider ไว้อะครับนะ ผมเก็บไว้ตรงเกมตรงนี้นะฮะปุ๊บนี่มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนี่มันเป็นเกม Kamen Rider เลย แล้วก็ให้ทำการกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่สามารถเล่นได้ตามปกตินะฮะไม่ต้องลงอะไรให้มันยุ่งยากนะ แค่คุณมีไฟล์เกม Kamen Rider แล้วก็แอป PPSSPP ก็สามารถเล่นได้นะ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งของเกม PPSSPP คือมันสามารถเล่นกับจอยมือถือได้นะครับโอ้เป็นอะไรที่ดีมากนะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ มาเล่นแบบว่าใช้จอยให้ดูนะฮะเพราะว่า มันดีมากครับเกมนี้นะ นี่ เสียงมันก็อาจจะดูแปลกๆมันก็แปลกธรรมดานะนี่ คือมันจะมีด่านให้เราเล่นนะนี่เดี๋ยว นี่ไปหาดูวิธีการเล่นในYouTube ได้นะ นี่คือผมจะเล่นปะทะไง มันมี อะไรให้เราเล่นมากมายนะเกมนี้นะเลือกตัวละครมีร่างมีอะไรไปให้เล่นเอาร่างเล่นผ่านด่านอะไรเรื่อยๆก็ ไปเล่นเลยนะตัวอะไรไม่รู้ว่ะ <laughs> คือไม่เคยเล่น โอ้โหร่างทำไมมันโหดจังวะเนี่ย เอาร่างนี้ดีกว่าโอเคเราปะทะกับ ควยอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะ <laughs> นี่อันนี้ผมมาปะทะเฉยๆนะฮะมันจะมีด่านให้เราเล่นเอาตัวละครเอาร่างอยู่นะฮะ นะ คือคลิปหน้าผมน่าจะมาสอนลง save อะครับ ลง save ตัวละครนะ ก็รอติดตามดู แปลงร่างยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย ต่อยกูเหรอนี่เหี้ย เฮ้ย ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะ ก็ยุ่งอยู่ ไอ้เหี้ยทำไมตัวนี้มันตีช้าจังวะนี่ นี่ทำไมมันกากจังวะ Kamen Rider อะไร ไรโดนคิกเอาเฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหเหี้ยนี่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  โอ้โห โคตรมันเลย เฮ้ย คืออยากได้เกมอะไรบอกผมนะฮะเดี๋ยวมาสอนดาวน์โหลดแล้วมาแจกด้วยนะนี่สำหรับใครที่อยากได้เกม PP ได้ PP นะโอ้ย โอ้ยเหี้ย นี่มีฉากแอคชั่นประมาณนี้ด้วยโคตรสุดยอดภาพก็สวยอยู่นะ ดูดิ โอ้ฟุ่มไอ้เหี้ย ถ้าไม่ตายมันวะ ถ้ากูตายไปเนี่ย <laughs> โอ้ยติดท่าไม่ตายมัน โอ้โหเหี้ยแอคท่าหล่อหล่อหล่อมึงหล่อใช่ไหม หล่อใช่ไหมไอ้เหี้ยทำไมกูยิงไม่โดนมันนะไอ้นี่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  ไอ้ เฮ้ย นี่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 เจอ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดมาเล่นดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปดาวน์โหลดแอป PP ได้ P ถามว่า PP ได้ PP สีฟ้าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตัวสีทองมันจะดีกว่าไงมันจะทำให้ลื่นอะไร support เกมดีกว่าไงนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆมาสอนดาวน์โหลดเดี๋ยวไม่ได้มาเล่นนะ เฮ้ย นะโอเค bye เจอกันไหมไอ้นี่